5, 4, 3, 2, 1, go.
เมืองปะ พระทองคำ ถ้ำจารึกพันปี ควานดีศรีประคำ อารยธรรมรุ่งเรือง ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 กศน.ตำบลปะคำ สังกัด กศน.อำเภอปะคำ ภายใต้การบริหารงานโดย นางพิมพ์ทอง ศรีหวงศ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอปะคำ โดยมีนางสาวจุรีรัตน์ จบสัญจร และนางสาวสุกัญญา คงทันดี รับผิดชอบ กศน.ตำบลปะคำ กศน.ตำบลปะคำ ตั้งอยู่เลขที่ 129 หมู่ 9 ตำบลปะคำ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอปะคำไปทางทิศตะวันตก ประมาณ 100 เมตร แบ่งการปกครองออกเป็น 10 หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น การทำสวนยางพารา การทำนา ทำสวนผลไม้ และการเลี้ยงสัตว์ เป็นต้น รายงานผลการดำเนินงาน ตามแบบประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลปะคำ ได้จัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ซึ่งประกอบด้วย ข้อมูลสถานที่ตั้ง และลักษณะที่ตั้ง ข้อมูลพิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์โทรติดต่อของหัวหน้ากศน.ตำบล ลิงก์เว็บไซต์หรือแฟนเพจกศน.ตำบล ข้อมูลสาธารณูปโภค จำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ ตลอดจนผู้เข้ารับบริการที่กศน.ตำบล และจำนวนผู้เข้าใช้บริการอินเทอร์เน็ต โดยมีการบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูล DMIS ที่เป็นปัจจุบัน ครูกศน.ตำบลปะคำ ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา และมีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม กศน.ตำบลปะคำ มีจำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ประกอบด้วย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 42 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 81 คน รวมจำนวนทั้งสิ้น 123 คน โดยมีการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ มีการวิเคราะห์ศักยภาพกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ แผนการเรียนรู้ออนไลน์ และข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา โดยมีนักศึกษาที่รับผิดชอบ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 85.36 มีผู้เรียนเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET คิดเป็นร้อยละ 85.34 ครูมีการใช้ระบบติดตามผู้เรียนที่มีปัญหาผ่านทางระบบออนไลน์ และการเยี่ยมบ้านผู้เรียนรายบุคคล ซึ่งครูมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย สามารถแก้ปัญหาให้กับนักศึกษาที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ปกติ โดยนำปัญหาดังกล่าวมาจัดทำเป็นวิจัยในชั้นเรียน พร้อมกับใช้นวัตกรรมที่สามารถแก้ปัญหาให้กับผู้เรียนได้ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 กศน.ตำบลปะคำ มีจำนวนผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน คิดเป็นร้อยละ 80 และมีผู้เรียนเข้าสอบปลายภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ 73.40 ซึ่งผู้เรียนทั้งหมดมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 78.98 กศน.ตำบลปะคำ ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมและนำความรู้ไปใช้ คิดเป็นร้อยละ 85.71 ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย มีจำนวนผู้รับบริการเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 85 กศน.ตำบลปะคำ มีการวางแผนการทำงาน ร่วมกับภาคีเครือข่าย ตลอดจนการดำเนินกิจกรรมต่างๆในชุมชน โดยภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการวางแผนการจัดกิจกรรม ประเมินผลการจัดกิจกรรม ตลอดจนนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน และให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมในพื้นที่ เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การจัดการศึกษาต่อเนื่องเป็นต้น ครูกศน.ตำบลปะคำ ได้ปฏิบัติงานตามนโยบายเร่งด่วน และนโยบายอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย มีผลสำเร็จตามค่าเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 100 ครูกศน.ตำบลปะคำ มีการปฏิบัติตนโดยยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณทางวิชาชีพ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย สามารถปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ มีการพัฒนาตนเองทางด้านทักษะ เทคนิคการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและชัดเจน ซึ่งมีการจัดทำแผนการเรียนรู้ และเครื่องมือในการสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้ การสอนให้มีความน่าสนใจ เน้นการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ทันกับยุคปัจจุบัน เช่น การใช้ Google Classroom ห้องเรียนออนไลน์ มีการประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมผ่านไลน์ Facebook ของกลุ่มกศน.ตำบลปะคำ ลดปัญหาการสิ้นเปลืองทรัพยากร ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบลปะคำ ให้ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In
กศน.ตำบลปะคำ มีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีความเป็นสัดเป็นส่วน ปลอดภัย และเป็นเอกเทศ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่มีความสะอาดสวยงาม สะดุดตา มีชีวิตชีวา ภายในกศน.ตำบล มีข้อมูลสารสนเทศประกอบด้วย สถานที่ตั้ง อาณาเขต ข้อมูลด้านการปกครอง ข้อมูลทางสภาพสังคม ประชากร วัฒนธรรม ข้อมูลด้านเศรษฐกิจเป็นต้น ตลอดจนข้อมูลด้านเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของกศน.ตำบล เป็นจุดที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ มีการให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และมีการสร้างจุดเช็คอินสำหรับผู้ใช้บริการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น คอมพิวเตอร์ไว้สำหรับสืบค้นข้อมูล เป็นต้น มีการจัดทำรหัส QR Code เพื่อใช้ในการเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ทั้งในการจัดการเรียนการสอนตลอดจนการให้บริการความรู้ด้านการฝึกอาชีพผ่าน QR Code ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย ให้มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity ครูกศน.ตำบลปะคำ มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างต่อเนื่อง มีผลเชิงประจักษ์ โดดเด่น และมีการปฏิบัติที่ดี เช่น การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานแบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงในการจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามปกติ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เอื้อต่อการดำเนินชีวิตในยุคปัจจุบัน เช่นการเรียนผ่านโปรแกรม Zoom และ Google Meet เป็นต้น
ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลปะคำ มีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ในการวางแผน ร่วมจัดกิจกรรม ร่วมประเมินผล และนิเทศติดตามผล การจัดการศึกษานอกระบบ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมและสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ของกศน.ตำบล ได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ครูกศน.ตำบลปะคำ มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัล นวัตกรรม มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น การจัดการเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ Google Zoom และมีการจัดทำคลิปการสอนผ่านช่องทาง YouTube ครูกศน.ตำบล ได้นำนวัตกรรมดังกล่าวมาทดลองใช้ในการแก้ปัญหาให้กับนักศึกษาที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ตามปกติ ซึ่งประสบผลสำเร็จ ทำให้ผู้เรียนมีช่องทางในการเข้าถึงกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ครูกศน.ตำบลปะคำ ได้นำผลของนวัตกรรมมาต่อยอดให้กับผู้เรียนคนอื่นๆ ที่ประสบปัญหาในการมาพบกลุ่ม หรือมาเรียนตามปกติไม่ได้ ให้สามารถเข้าถึงช่องทางการเรียนรู้ที่เท่าเทียม และยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการเข้าสอบ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น
กศน.ตำบลปะคำขอขอบคุณคณะกรรมการประเมิน กศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus ที่ให้เกียรติประเมินและแนะนำ กศน.ตำบลปะคำขอน้อมรับทุกคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นเพื่อให้เกิดผลดีแก่นักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ต่อเนื่อง สืบไป